อืม อืม อืมอืม สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เรามาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดคือเก่าค่ะ พี่น้องคะมาค่ะมื้อนี้เฮามาจวดกันคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ตำบักหุ่งอีกแล้วเนาะจ้ะ ได้ปลาแดกกำลังเป็นค่ะพี่น้องคะปลาแหลกปลาแดกปลาแหลกว่าซั่นปลาแดกกำลังนัวค่ะตำยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะค่ะมาค่ะแซ่บๆกับเล็กที่เด็ดของเฮาก็คือนี่ค่ะเฮามีกุ้งเนาะค่ะมีกุ้งกับปลาเนาะค่ะมาแกล้มกับพร้อมค่ะพี่น้องคะ มาค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องคะ กราบขอโทษขออภัยผู้บ่กินหลายๆเนาะค่ะ ผู้ใดกินก็มาค่ะแซ่บๆนำเล็ก อืม คุยค่ะ กุ้งเต้นเฮาอุ้ย อุ้ย อืม นัว กุ้งน้ำโขงค่ะ อืม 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 อืมอืม โอ้ อืมเนื้อหวานหวานค่ะ ผู้ใดเคยกินแหน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บเด้อค่ะ อุ๊ย อืม กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะ อุ๊ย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  อ่ะสตออ่อนค่ะพี่น้องคะสตออีสานเนาะค่ะ คุยกับตำบักหุ่งค่ะ อืม อืมอืมอืม อืม ปลาซิว สดเอาค่ะพี่น้องค่ะ อืม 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 อื้อหือหน้าเนี่ยเต็มแต่พริกค่ะ ฝนกระไรอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วฝน อืม ฉีกตอนปลาร้าค่ะมัน อืม ฉีกตอนปลาร้าอุ๊ย คุยตำหุง กราบขอโทษขออภัยผู้บ่กินเด้อจ้ะพี่น้องจ้า น้ำนัวค่ะ บ้านเล็กเพิ่นกินเด้อค่ะพี่น้องคะเพิ่นกิน เวลามีตำบักหุ่งก็เพิ่นสิพากันกินประมาณนี้เนาะค่ะ ใส่กุ้งเต้นใส่ปลาซิวเนาะค่ะ ฉีกเนื้อปลาร้าค่ะ ปลาร้าแบบนัวค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งนัวค่ะ ซิวเต้นค่ะพี่น้องค่ะ ฉีกค่ะ พุ่น เนื้อปลาร้า อืม ฝ่าห้องอ่ะพี่น้องมืดมากมืดมากแล้วค่ะ อืมอุ้ยอุ้ยกุ้ง ป้าพี่น้องค่ะจากเพชรบ่เพชรเหงื่อแตกเลยค่ะ แสบแห้งค่ะพี่น้องครับคลิปนี้เล็กก็ต้องกราบขอโทษขออภัยคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยผู้บ่กินนำเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เล็กสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ